สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับทำได้ง่าย ๆ แล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนการเพิ่มคนดูไลฟ์สดผ่านเว็บไซต์ปั้มไลค์นะครับ ผมก็เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะทำการปั๊มผมต้องทำการเข้าสู่เว็บไซต์มันก่อนนะครับ อ่าก็ในส่วนนี้นะครับให้ทุกคนนะครับไปในส่วนของหน้า Google นะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้งมือถือแล้วก็คอมเลยนะครับ อ่าพิมพ์เลยผม Google นะ อ่าตรงนี้ก็พิมพ์ว่า KMM-TH นะครับผม หรือจะพิมพ์ว่าเว็บปั้มไลค์ก็ได้นะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง อ่าก็จะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแบบนี้เลยนะผมก็คือเว็บอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ก็กดเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะครับ KMM-TH นะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่าเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามนะครับผมครบทุกโซเชียลเนาะ ก็ในส่วนของชื่อผู้ใช้เนี้ยถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีนะครับผมให้ทำการกดสมัครนะ ไม่ต้องกรอกข้อมูลของ Facebook เราเข้ามานะครับ ก็สร้างรหัสใหม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้เนาะเรากรอกข้อมูลรายละเอียดได้ครบถ้วนนะครับ แล้วกดสมัครใหม่ได้เลยผมติ๊กถูกสองตรงนี้ด้วยนะครับ อ่าก็ ผมมีชื่อผู้ใช้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตล็อกอินเข้าสู่เว็บไซต์สักครู่นะครับ อ่าตัวหน้าเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวนี้นะครับ เราจะมาทำการเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับ อ่า ตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งคนดูนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทำการเพิ่มคนดูกันครับ ก็วิธีการเพิ่มคนดูนะครับทำได้ง่ายๆนะครับผม ก็ตรงหมวดหมู่นี้เราทำการเลือกนะครับ ผมตรงนี้ อ่ากดหมวดหมู่เสร็จปุ๊บเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ใครต้องการใช้บริการตัวไหนนะครับ ผมก็เลือกได้เลยเนาะ YouTube Facebook ไอ จี คือมีครบหมดเลยนะครับ อ่าเลื่อนลงมานะครับ ผมนี่ครับผมจะเจอ เพิ่มคนดูไลค์นะครับผมกดถูกใจไลค์นะครับ เรากดเข้าไปเลย ตรงนี้ก็จะมีนะครับผมนาทีคือคนดูเราอยู่ สามสิบ นาทีนะครับผมก็ราคาที่ สองร้อยกว่าบาทเองเนาะก็เดี๋ยวนี้ผมขอ test เป็นแบบแค่ สามสิบ นาทีพอนะครับ อ่าก็ราคาอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า บาทต่อ หนึ่งพัน คนนะครับ ก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายตอนนี้ด้วยตรงนี้ด้วยนะครับ ผมก่อนทำการสั่งซื้อเนาะ อ่าตรงนี้นะครับขอให้ไปเอาลิงก์มานะครับ แล้วก็ไปทำการ copy ลิงก์ไลฟ์สดเรามานะผมนี่เลยคลิกขวาแล้วก็คัดลอกมาเลยนะครับ แล้วก็วางในส่วนของตรงลิงก์นะครับ ปริมาณนะครับ เราต้องการปริมาณเท่าไหร่นะครับ ก็เขาบอกว่าขั้นต่ำนะห้าสิบถึงสองพันนะครับผมแต่ว่าถ้าต้องการซื้อที่หนึ่งพันดวงเอ้ยหนึ่งแสนดวงตาเนี่ยก็คือสั่งคำสั่งซื้อได้เรื่อยๆเลยนะครับผมแต่วันนี้ผมจะเอาแค่ห้าร้อยพอนะครับ เดี๋ยวขอสักอ่ะแปดร้อยแล้วกันเนาะเอาแปดร้อยไปเลยนะครับ ก็ราคาค่าบริการหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทเองนะครับผมแล้วก็การดูอยู่ที่สามสิบนาทีนะครับ อ่าทำการกดสั่งซื้อกันเลยครับ อ่าเพียงเท่านี้นะครับผมระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ว ทีนี้ก็รอขึ้นได้เลยนะครับ หรือไม่ก็สามารถดูตรงประวัติการสั่งซื้อของเราได้นะครับผมว่าตอนนี้ระบบคือสถานะเนี่ยรอดำเนินการอยู่นะครับ ก็รอประมาณห้านาทีนะครับ ตามที่เขาบอกเนาะในคำแนะนำเมื่อกี้นะครับ อ่าก็จะมีบริการอื่นที่ผมทำการเพิ่มยอดไปนะครับ ผมก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยเนาะก็เสร็จสมบูรณ์แทบหมดเลยนะ ส่วนอันไหนที่เขายกเลิกเนี่ยเขาก็จะคืนเงินให้เราผมก็คือเราไม่เสียเงินเลยนะครับ เราอาจจะวางลิงก์ผิดหรืออะไรอย่างนี้นะครับอ่าผมขอกลับไปดูที่เฟซสักครู่นะครับ อ่าตอนนี้ยังหนึ่งคนอยู่นะครับ เดี๋ยวเรารอสักแป๊บนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนคร่าวๆเกี่ยวกับเว็บไซต์แล้วกันเนาะเผื่อใครที่ยังไม่เคยใช้งานกับเว็บของ KMM-TH นะครับ ก็ตรงนี้นะครับผมติดต่อฝ่ายสนับสนุนก็คือเราติดต่อแอดมินนะผมเวลาที่เรามีปัญหายอดไม่ขึ้นหรือว่ายอดขึ้นช้าอะไรเงี้ยครับสามารถติดต่อผ่านทางไลน์ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครไม่มีไลน์นะครับก็สามารถติดต่อตรงตัวช่วยเหลือตรงนี้ได้นะครับก็จะเป็นการติดต่อผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับผมก็พิมพ์เรื่องที่เราต้องการติดต่อนะครับผมแล้วก็รายละเอียดตรงข้อความนี้นะครับ แล้วก็วิธีการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์นะครับผมก็ทำได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ ให้เราคลิกไปตรงคำว่าเติมเงินนะครับ ตรงนี้ อ่าตรงนี้ก็มีช่องทางการเติมเงินนะผมเป็นช่องทางของอันนี้จะเป็นธนาคารนะผม True Money Wallet อังเปา Wallet แล้วก็ค่าเงินของต่างประเทศนะครับ ถ้าใครอยู่ต่างประเทศก็สามารถเติมเงินผ่านช่องทางนี้ได้นะครับผมก็เดี๋ยวสมมุติว่าผมต้องการเป็นสแกน คิว อาร์ Code ก็กด คิว อาร์ Code นะครับ ก็จะมีคำแนะนำวิธีการเติมบอกขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมก็ทำตามอันนี้ได้เลยเนาะ อ่าโอเค ผมขออนุญาตไปดูตรงประวัติการสั่งซื้อก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง รอดำเนินการอยู่นะครับ อ้าวแต่ว่าเหมือนจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ทุกคน สองร้อยสี่สิบสาม นะครับ เราสั่งไป แปดร้อย เนาะ เดี๋ยวรอขึ้นสักแป๊บนี่นะครับผมขึ้นมาที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ แล้วนะครับ ก็ถือว่าขึ้นไวมากๆนะผมก็ใช้เวลา ศูนย์ถึงห้า นาทีตามที่เขาบอกเลยนะครับ อ่านี่ก็รอกันไปครับผมนี่ขึ้นมา หกร้อย แล้วนะครับ ทุกคน หกร้อยเก้าสิบสาม คนแล้วครับ ก็เป็นวิธีการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดง่ายๆนะครับผม เพียงแค่ใช้ลิงก์ไลฟ์สดของเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับตัว Facebook เลยนะครับ อ่าขึ้นมา แปดร้อย แล้วนะครับผม นี่ครับผมมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมมันจะไม่ขึ้นแบบปุ้งเดียว เก้าร้อย นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มความเนียนไปอีกเนาะ อ่าก็ยังรออีก สามสิบ คนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับทำได้ง่ายๆกับเว็บของ KMM-TH นะครับ ส่วนใครที่มีปัญหาตรงไหนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าต้องการให้ผมทำเกี่ยวกับบริการไหนให้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Facebook นะครับผม YouTube TikTok ไอ จี นะครับผมก็มีครบหมดเลยนะสำหรับตัวเว็บไซต์นี้นะครับผมก็รับรองว่าปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเพราะว่าเป็นเว็บอันดับหนึ่งของประเทศไทยจริงๆนะครับ อันนี้นะ ราคาก็ค่อนข้างจะถูกมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีแอดมินคอยดูแลด้วยนะ อ่ะก็ขึ้นมาที่ เก้าร้อยสิบเก้า คนผมมีแถมมา สิบเก้า คนด้วยนะครับ เราซื้อไป เอ้ย เราซื้อไป แปดร้อย หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ อ๋อเราซื้อไป แปดร้อย ครับทุกคน แต่ว่าขึ้นมา เก้าร้อยสิบเก้า คน แถมมา หนึ่งร้อยสิบเก้า คนเลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ โอเค ผมก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวในคลิปหน้าก็จะมาสอนวิธีเกี่ยวปั๊มเกี่ยวกับบริการไหนก็รอรับชมได้เลย ผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ